สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณมากๆ แม่จำลองผักซิ่งรถพุ่มพวงก็จะมาไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น เก้ากันกลับกล้องมาว่ามีเสียงเลย สวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจให้ค่ะ มันว่ามีเสียงอีหลีป่ะเนาะ บ่แม่นบ่มีเสียงอีกหรือบ่เป็นจั่งใดเนาะบ่บ่มีเสียง สวัสดีทุกคนรอบห้องจ้า สวัสดีทุกคนรอบห้องจ้า อืมมีอยู่ ขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นค่ะ แม่จำลองผักซิ่งก็จบมาหมาดๆจบว่างนี่ล่ะพี่น้องก่อนปีใหม่สองมื้อหรือสามมื้อ มันจบวันที่เท่าไหร่ก็บ่ได้เบิ่ง ก่อนปีใหม่สองมื้อหรือสามมื้อนี่ล่ะ ก็สร้างรายได้ได้แล้ว ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อที่มาส่งกำลังใจให้ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งขอบคุณลมบนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นจ้า ขอบคุณยี่สิบเอ็ดล้านดวงตานะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ทำงานไปนำพี่น้องงานเบาแกะเสือก ถ้าไลฟ์สดอันแม่จำลองจบแล้วแม่จำลองผักซิ่งจบแล้วนี่รู้สึกว่าอ้วนอ้วนเด้เดี๋ยวนี้กินข้าวว่าซั่น หิวตั้งแต่ข้าวตื่นขึ้นมาหิวโลด หิวก็ได้กินโลดเด้บาดนี้ ตื่นขึ้นมาแม่เตรียมแนวให้เจ้าของกินโลดเด้ มันอดบ่ได้คันหิวมาก็ได้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ลูกไผน้อนี่คุณหมอบ่นี่ ไผน้อเข้ามาภาษาอังกฤษมันคุณหมอบ่เนาะ มันคุณหมอแล้วจะเป็นจั่งซี้ มันคือจิ้มบ่ขึ้นน่ะ จิ้มบ่ได้เนาะ มันบ่ได้ใส่ประแจบ่เหรอมันเลยจิ้มบ่ขึ้น ขอบคุณนะคะ คุณภาษาอังกฤษใช่คุณหมอหรือเปล่าเนาะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ จิ้มบ่ขึ้นว่ะ เขาก็จิ้มขึ้น อืม บ่แม่น หูบแมว บ่แม่นหูบคุณหมอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ภาษาอังกฤษแม่ก็อ่านบ่ออกเด้อ ขอโทษหลายๆ <laughs> อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษก็ได้ ไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นจ้า แต่ภาษาไทยก็ยังบ่เก่งภาษาอังกฤษบ่ได้จักโตเด้อพี่น้อง ภาษาอังกฤษก็อ่านบ่ออก เขียนบ่เป็น นี่จำลองผักซิ่งก็จะลงจากไลฟ์นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกไลฟ์ทุก love ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ อ่านไม่ออกค่ะ ภาษาอังกฤษ บ๊ายบาย